สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ ซีรีส์ที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นซีรีส์พระใครๆก็มีนะครับ นี่คือ พิมพ์ประภามณฑลหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าตัดชิด ที่ กล่าวขานกันว่าเป็นอันดับหนึ่งของความหายากและความนิยมของพระหลวงปู่ศุขนะครับ ยังไม่มีไม่มีต่ำๆนะอ่ามูลค่าความนิยมนะครับ ก็ต้องมีสี่สาห้าแสนอ่าแต่ยังไงแต่นี่เป็นพระที่ใครๆก็มีมีทุกบ้านใช่ไหมครับอ่ะเรามาดูกันพระองค์นี้เนี่ยนะครับ มีเนื้อหาเป็นโลหะผสมใช่ไหมครับ คือพอเราไปเสิร์ชดูใน Google เราก็จะพบว่าพระเด่นคนดังจากหนังสือพิมพ์บ้านเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นพระที่ นายกสมาคมพระเครื่องนะครับป๋าพยับคำพันธ์เนี่ยท่านก็มีอ่าแต่ทีนี้ เนื้อหามันอาจจะไม่เหมือนกันน่ะใช่ไหมเราก็มาดูว่าเนื้อหาทองผสมเนี่ยมันคืออะไร นะบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่า เนื้อพระเนี่ยอาจจะสุกอลามเลย แต่บางครั้งเนี่ยมันจะออกแดงๆใช่ไหมออกน้ำตาลอ่านี่แหละเพราะว่าส่วนผสมของทองผสม โลหะทองผสมนั้นก็ประกอบด้วยทองแดงและสังกะสี ก็เหมือนกับหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินบางคลานหรือว่ารูปหล่อทองผสมทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยคือในอดีตเนี่ยหลังจากที่สร้างพระด้วยเนื้อชินใช่ไหมพอเนื้อชินมาเสร็จก็มาเป็นเนื้ออะไรอ่ะเนื้อตะกั่วใช่ไหมอ่าแล้วก็พัฒนามาเป็นทองแดงใช่ไหมแล้วก็พัฒนามาเป็นอะไรเรื่อยๆจนกระทั่ง มีการสร้างนวัตกรรมใหม่ก็คือ ให้มันสีเหมือนทองคำ ก็เลยเอาทองแดงผสมกับสังกะสีออกมา ถ้าผสมได้สูตรนะมันก็จะสุกสวยงามเปล่งปลั่งก็เรียกว่าเป็น สินค้าตัวใหม่ที่ได้รับความนิยมอ่ะคือคนที่ไปทำบุญน่ะไปทำบุญที่วัดก็ต่างก็ได้พระเป็นเนื้อชินเนื้อผงเนื้อคุกลักอะไรมาใช่ไหมและคหบดีเนี่ยที่อยากจะได้อะไรที่มันล้ำกว่าแปลกกว่าเนี่ยเขาก็อยากได้เนื้อทองผสมใช่ไหมเพราะฉะนั้นพระเนื้อทองผสมเมื่อ สองพันสี่ร้อยหกสิบ กว่าๆเนี่ยเป็นพระที่แบบโอ้โหคนรวยเท่านั้นอ่ะที่มีใช่ไหมจวบกันกระทั่งจนถึงวันนี้ร้อยปีแล้วใช่ไหมร้อยปีของ พระหลวงปู่ศุขเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมว่า การเปลี่ยนแปลงของพระเนี่ยมันมันคือความเก่าเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราล้างออกมาแล้ว มันดูไม่เก่าแต่มันยังเป็นพระแท้อยู่หรือเปล่าใช่ไหมครับเห็นไหม คือความรู้ในเรื่องพระเครื่องของคนนี้ต่างกันบางคนมองเห็นว่านี่คือเพชร แต่บางคนเนี่ยมองว่าเป็นแค่เศษทองเหลืองนะครับถ้าอยู่ในมือเซียนพระองค์นี้เนี่ยจะราคาสักเท่าไหร่